สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Mobile Legends กันอีกครั้งครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนี่ครับ ตัวละครนะครับ ตัวเก่าครับนั่นก็คือเบนครับโจรสลัดผีครับ ซึ่งช่วงนี้ครับคริสต์มาสนะครับก็เปิดให้เล่นฟรีครับ หลายตัวละครเลยทีเดียวก็ลองไปจับๆไปเล่นๆดูครับสำหรับใครที่ <laughs> ยังไม่เคยเล่นนะครับ ก็ช่วงนี้ครับ ผมเข้าไปดูในเพจของ Mobile Legends ครับรู้สึกว่ากำลังจะมีตัวละครใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามาวันไหนก็จะลองจับๆมารีวิวให้ดูครับ วันนี้ครับไปดูกันดีกว่าว่าเบนครับมันทำอะไรได้บ้างครับผม เริ่มกันที่ skill ที่ตัวครับผม ก็เบนนะครับจะชาร์จพลังใส่ดาบของเขาครับ เมื่อโจมตีครับจะเพิ่มความเสียหาย 60% ถึง 105% ครับแล้วก็จะตี splash นะครับหรือว่าตีกระจายไป โดนศัตรูตัวหลังด้วยครับ ก็ถือว่าดีครับตัวนี้ skill หนึ่งครับ ก็ยิงพลังใส่เป้าหมายครับจะทำเสียหาย ทำความเสียหายกายภาพกับ330 แต้มนะครับ แล้วก็ศัตรูที่อยู่ใกล้ครับ จะได้รับ 50% ของความเสียหายหลักครับ แล้วก็จะลด speed ศัตรูลง 60% ครับ แล้วก็ลดเกราะ 15% ครับ 2 วิครับ skill ที่ 2 ครับ ก็เบนจะโยนถังเหล้าลงในพื้นที่นะครับ แล้วก็จะทำการ heal ครับหรือว่าฟื้นฟูนะครับ เลือดนะครับ ให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมที่อยู่ใกล้ๆครับ ส่วน skill สุดท้ายครับ skill ไม้ตาย ultimate ครับของเบนครับผม ก็จะเรียกเรือรบมาทิ้งระเบิดครับ ตามพื้นที่ที่กำหนดครับผม จะ สร้างความเสียหายทางกายภาพครับให้กับศัตรูที่อยู่ในพื้นที่ครับแล้วก็ สร้างความเสียหาย 30% ครับ ให้กับป้อมครับผม ก็ดูมาแล้วครับ skill อาจจะงงๆครับแต่ว่าครับ <laughs> ผมชอบเอาไปเปรียบกับ ตัวละครครับในฮอนหรือว่าใน .A ครับตัวนี้ครับถ้าใครเคยเล่นนะครับฮอนนะครับก็จะคล้ายๆกับ Gladiator ครับ ใครเคยเล่น .A ครับหรือว่า Dota ครับ Dota 2 นะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นกันก้าครับหรือว่ากัปตันครับ ใน .A ครับ ซึ่ง skill มันก็คล้ายๆกับ Gladiator ในฮอนครับ skill ติดตัวนี่ครับตี splash หรือว่าตีกระจายครับเหมือนกันเดะครับเหมือนกันค่าแล้วก็ Gladiator ครับ skill นี้ก็ slow ครับ ทำความเสียหายนะครับซึ่งจริงๆ skill นี้มันก็ ใช้ได้ครับแต่ว่าถ้าเป็น Gladiator มันจะวางกับดักใช่ไหม กันก้าก็วางกับดักแต่ว่าตัวนี้มันจะ slow ครับเพราะว่าครับ skill ultimate มันเคลื่อนที่ช้ามากครับ ปล่อยเลยลบก็ต้องทำการ slow ครับผม ซึ่ง skill ultimate นี่ก็เหมือนกันเด้ครับกับกันก้ากับ Gladiator ครับ Gladiator มันจะปล่อยรถศึกมาใช่ไหมกันก้าก็จะปล่อยเรือมาครับแต่ตัวนี้จะ เรียกเรือรบมาครับทิ้งระเบิดเหมือนกันนี่ครับแต่ว่า skill แอนิเมชันของเบนครับจะ ทำความเสียหายหรือว่า แสดงผลช้ากว่าครับคือกว่าเรือรบจะมานี่ <laughs> บางทีศัตรูก็หนีไปไกลแล้วครับนี่ครับจะคล้ายๆกัน Skill 2ก็ heal ครับ skill นี้ก็ถือว่าดีครับ skill 2เพราะว่าทำให้เบน ยืนเลนได้นานครับ บางทีเล่นนี่ไม่จำเป็นต้องขับฐานเลยนะครับเลือดน้อยก็ฮิวตลอด ซึ่งสำหรับผมครับเบนก็เป็นตัวละครที่ผมว่าดีตัวหนึ่งครับเหมาะสำหรับการเล่นทีมนะครับแล้วก็อยู่ใน team fight ครับ ก็คือ ไฟกันเป็นทีมนั่นนะครับ แต่ว่านะครับไม่ใช่ว่าจะอยู่ดีจะวิ่งถือดาบไปสับหัวชาวบ้านครับ ต้องมีเลเวลนิดนึงครับแล้วก็ ultimate นี่ครับ ค่อนข้างที่จะใช้ยากครับ เพราะว่าครับตัวละครหลายๆตัวครับจะมี skill นะครับสำหรับสไลด์ครับนั่นแหละครับเขาอาจจะสไลด์หนีเรียกว่าสไลด์หรือเปล่า <laughs> อย่างเช่นนะครับนาตาเลียอย่างเงี้ยก็อาจจะสไลด์หนีครับบูโน่อย่างเงี้ยครับหรือว่าตัวละครที่มี skill กระโดดอย่างอลูกาก็อาจจะ กระโดดหนีครับ หรือไม่ก็บาร์มอนอย่างเงี้ยครับมันอาจจะกระโดดสไลด์หนีได้นะครับฉะนั้น ultimate นี่สำคัญครับการใช้ก็ต้อง นะครับดูจังหวะนะครับ ส่วนมากครับจะยืนอยู่กลางๆหรือว่าหลังๆก่อนครับสำหรับเบนนะครับต้องมีตัวเข้าไปล่อตีนนะครับให้เราใช้ skill ได้ เนียนๆครับหรือว่าอาจจะ ให้เพื่อนเข้าไปก่อนครับต้องมีตัวเข้าก่อนครับอย่างเช่น เฟย่านะครับหรือไม่ก็ไทเกียวอย่างนี้ครับหรือไม่ก็มิโนทอร์ครับตัวถึกๆเข้าไปล่อตีนนะครับ หรือไม่ก็อลูกาดกระโดดเข้าไปก่อนนะครับ นี่ครับเราก็ค่อย skill ตามหลังนะครับแล้วก็เข้าไป heal ให้เพื่อนแล้วก็ skill หนึ่ง slow นะครับให้โดน skill นะครับ step ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ <laughs> ไม่ต้องเชื่ออะไรมากมายก็ได้แต่ว่าผมเล่นก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งของเบนก็คือมันยืนเลนนานครับสามารถดันเรื่อยๆครับไม่ต้องกลับฐานครับเพราะว่า skill ที่ตัวมันตี span ครับตีกระจายนะครับ เราก็ไม่ต้องกลัวครับเวลาเจอสายแรงครับแล้วก็สับ creep ไปแล้วก็มันโดนสายแรงที่อยู่ข้างหลังนั่นแหละครับ แล้วก็เรามี skill heal ครับยืนนานๆเลนนานๆ skill ultimate แล้วก็สามารถใส่ป้อมดัน creep ไปได้ครับนี่ครับมันดีตรงนี้ครับดันก็ได้ครับ กึ่งกึ่ง sup กึ่งกึ่ง support นะครับแล้วก็กึ่งกึ่ง ตัวเนียนครับคิวได้ครับตัวนี้นะครับ แถมยืนเลนนานมี skill support เพื่อนด้วยอ่ะ พามาก็เยอะแล้วครับไปลองดูด้วยครับว่า ผมเล่นเบนจะทำได้ดีขนาดไหนครับผม ไปลุยดีกว่าครับ
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
มาลุยครับโอ้ ให้เราไปกลางเลยเนี่ย มันจะไม่ โอ้แล้วเจอเนี่ยครับจุนเจ้าครับโอ้โหครับ อาลูกาดครับ2ตัว มาคนหนึ่งงัดคนหนึ่งโดดใส่เรียบร้อยครับเราไม่น่าจะรอด เราต้องเก็บป้อมไว้ก่อนครับ
Our turret is under attack.
ไม่ซีเรียสครับ นี่ครับ
Initiate retreat.
นี่ครับยิง ห้าวแล้วก็ตบเลย <laughs> ดูจะห้าวเลยครับโดดอยู่ดีก็โดดมาใส่ครับ เดี๋ยวตบสักที <laughs> หายซ่าเลย
Back up.
เอาแล้วบนไปทำไม บนบอกให้รวบรวมอะไรสักอย่างครับ <laughs> ขอสักนี่ขอสักทีขอสักทีห้าวแล้วกันไอ้นี่ มันอะไรข้างบน อยู่กัน2คนกลัวอะไรวะเนี่ย บอกให้ฆ่าหรือเปล่า นี่ครับ นี่ครับ ขออีกทีนะมันสับหลังสักทีฟันข้างหลังหน่อย รู้สึกว่าเขาจะมีตัวหายตั้งแต่มีเขาอ้าวฆ่าอะไรแล้วครับเราทีมเรา รู้สึกว่าเขาจะมีตัวหายไปครับ น่าจะมีตัวเข้าป่าครับ เพราะว่า แล้วลิงโดนตบไปแล้วครับ นี่แน่อะไรนักหนานี่ จะสับสักที
Is this how you want to get shot?
นี่ครับเอาดิครับ น่าเรียบร้อยครับ
Slain an enemy.
<laughs> อะไรนักหนา <laughs> ห้าวเหลือเกินครับโดดไปโดดมา <laughs>
Is this how you want to get shot?
นอนอยู่นะครับเป็นศพแล้วครับ เอ๊ะรู้สึกว่า เขาจะหายไปไหนแล้ววะ
Enemy double kill.
โอ้โหแล้วฆ่า2เลยครับ ข้างบนครับ สกอร์ยังเท่ากันครับป้อมแล้วก็เท่ากันนะยังไม่ได้เปรียบเสียเปรียบแต่ว่าตอนนี้จะเริ่มจะเสียเปรียบแล้วครับ เขามีตัวซับมาช่วยแล้วครับตอนนี้ไม่ได้ซับครับนั่นคือตัวลาดครับ <laughs> นี่ครับมาโอ้โหมายิงสตันดื้อๆเลยครับ ดูน้องหิวครับหิว พวกนี้มันหิววะ
Our turret is under attack.
ดูครับ ถือว่าอยากจะฆ่านะ ก็เข้าใจครับว่า เราจะทำหน้าตากวนๆอย่างนี้นะดูวิ่งดูวิ่ง ดูวิ่งโอ้โหดูครับ นี่ครับยิงใส่ทีนะ หิวครับโดดมานี่ นี่ นี่ครับยิงคืนครับ <laughs> นี่ มาโดดมา
Your team destroyed a turret.
ระบวนเราน่าจะได้ป้อมไปแล้วครับ นั่นแหละครับ ลูกกาดมาได้แต่ว่า <laughs> โดดเข้ามานี่ถอยไม่ได้เว้ยบอกไว้ก่อน นี่ครับ เราไปล่างนะตรงนี้ รู้สึกว่า ล่างจะโดนเยอะครับล่าง โดนไล่ครับล่างโดนไล่ โดนไล่แต่ไม่รู้ว่าไล่ไปไหนนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง น่าเรียบร้อยครับนี่ไง ไม่กลับครับไม่กลับ เราไม่ต้องจำเป็นต้องกลับครับเรา ยืนเลนยาวๆนานๆครับ นี่ครับดันเรื่อยๆครับ ทีมเราก็เก็บไปเรื่อยๆ นี่ครับยืนเลนนานๆนานๆได้นานๆ
You destroyed a turret.
ไปครับเรา มีใครอยู่ไหมแถวนี้ มาสองจุ๊บจุ๊บเอ้าไม่งัดออกมาล่ะ อุ้ย วิ่งเลยครับ <laughs> รู้สึกว่าจะมาเยอะ อันตรายครับ จุนเจ้ายังหนีครับเราจะอยู่ทำไมครับ บ้าแล้ว ขนาดพี่ยังวิ่งหนีแล้วผมจะอยู่ทำไม เข้าเลย มีตัวเลเวลเยอะกว่าเยอะครับกลัวอะไรครับ กลัวอะไรครับเวลเยอะกว่าเยอะ นี่ครับ เอาไปตีคลิปทำไม นี่ครับ นี่ครับเรียบร้อยครับเวลเยอะกว่าเยอะ เวล5ครับ กลัวทำไมครับ กลางครับผม ไถไปทีละป้อมสองป้อมครับเรายืนเลนได้นานอย่างเงี้ยครับดี ต้องซีเรียสมากเดี๋ยวเขาวิ่งหนีไหม เจอลุมดักหน้าเลยครับเราไม่ต้องไปไหน นี่ครับ วิ่งไปไหนวะ ตามครับโอ้ไม่ทันอีก
Initiate retreat!
นี่ครับอัดเลยครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เอาดิ เฮ้ยไม่ทันเอ้ยถอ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 ย นี่นิดเดียวครับ
Your team destroyed a turret.
ยังอยู่ ยังได้อยู่นะ ไม่ทันนะเมื่อกี้ จะทิ้งเราอีกทีนึง ถอยครับผม มาเนี่ยครับ เนี่ยไม่จำเป็นต้องกลับงัดมาเอ้าไม่งัดมา กลัวอะไรวะจุนเจ้าโอ้ นี่ โอ้ยถอยครับไม่กลัวครับแต่ตอนนี้กลัวแล้วครับ ถอยอัดเลยครับบุ้ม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  นี่ครับ นี่มาแล้วหิวครับหิวตัวเอง เรียบร้อยครับ3ถอยครับ เราต้องรู้จัก มีตัวตามเก็บเยอะอยู่นะทีมเรา ก็ไม่เป็นไรครับเราหิวครับหิวตัวเอง นี่ครับไม่ต้องกลับครับ นานๆครับอยู่นานๆครับ <laughs> นี่เข้ามีออกดันไปเรื่อยครับ
You destroyed a turret.
เดี๋ยวมันโดดมานั่น นั่นไง อัดเลยครับ ตุ่มตุ่มตุ่มเรียบร้อยครับ1ตัว นี่ครับ2ตัวครับ <laughs> เรียบร้อยครับ นี่ครับอยู่ในเลนนานๆครับเราดันเรามันสายดันอยู่แล้วครับ ตัวนี้ดันได้ครับ จังหวะปะทะก็ ต้องนัวๆพอนัวๆนี่ก็ปล่อย อันติเนียนๆนะครับ เราก็ไปไล่สโลว์ นี่ครับยืนเลนนานๆครับดัน <laughs> ดันจนเขารำคาญคือมันไม่กลับ นี่ครับอยู่เลนเดียวเนี่ยครับ รู้สึกว่าบนจะโดนไล่วะ ไม่มีอะไรนะ ขึ้นบนมาก็ได้ไหม <coughs> นี่ครับ จังหวะปะทะใครเปิดก่อน มาเปิดเลยครับเนี่ย มาเลยแหม ล่างจะโดนใครวะเนี่ยล่างมาแล้ว ไม่ทันครับ ลิงสับหัวไป นี่ครับ เขาก็จะงัดเข้าป้อมครับดูแล้ว เราก็ โดนไหม โอ้โหวิ่งหนีวิ่งทันด้วย นี่ครับ เรียบร้อยครับ ถือว่าได้ยิงป้อมเลยนะ ถอยครับเอา วิ่งเร็วครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับเอา ป้อมเราได้เราไม่เสียหายอยู่แล้วป้อมเราเป็นต่อเยอะครับ ลงไปดันล่างต่อเอาป้อม ตัวนี้มันตัวดันอยู่แล้วดันไปเรื่อยครับ ไถไปเรื่อย <laughs> จังหวะ อันติก็สกิลเนียนๆครับ พอมีของนี่ก็ โหดนะบอกไว้ก่อน โหดทุกตัวครับถ้ามีของ นี่ครับมาเราก็เข้าเลนกลางครับดูที่ว่ามันจะ ทำอะไรได้ครับ สับเลยครับ ลิงไปเปิดเลยเฮ้ย <laughs> นี่ครับโดดแล้ว นี่ครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ครับ <laughs> ฮิวครับเราเลือดเรายังฮิวอยู่นะ นี่ครับถอยครับ คือเขาป้อมไม่ได้อยู่แล้วครับเสียเปรียบครับเรายืน อ้าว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  อ้าว โดนสตันครับโดนสตัน ไม่ไหวก็ฮิวครับฮิวครับ <laughs> ยืนอยู่นี่ครับฮิวเนียนๆไปเรื่อยครับ จะมางัดเราใช่ไหม จะมางัดเราใช่ไหม ไถครับไถ <laughs> อยู่แถวนี้ครับไถไปเรื่อยครับนี่ครับ นี่ครับลงเลยครับปุ้ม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 นี่ครับโดน ไหม วิ่งครับ โอ้สบาย ได้ป้อมครับ
Your team destroyed a turret.
นะป้อมบนไปนะครับโดนไถ ดึงความสนใจไปเรื่อยครับเรา ล่างน่าจะโดนครับเอ้า เดี๋ยวบอกว่าตายนะล่าง นี่ครับ <laughs> ง่ายวิ่ง มาล้านเขาเลย <laughs> ดื้อๆครับ ปล่อยไปคงหลุดครับโทษนะ <laughs> สงสัยจะโมโหครับเพื่อนเรา นี่ครับเรียบร้อยครับ ถึกเลย <laughs> นี่ครับแล้วก็มาอีกครับมา เอาป้อมเรื่อยๆครับ ต้องเป็นตัวดันครับ <laughs> ไม่อะไรมากมายครับเน้นดันป้อมไปเรื่อยครับนี่ skill มัน skill หมูดีๆนะ เดี๋ยวจะทิ้งระเบิดทิ้งบอมไป เดี๋ยวถอยครับ มาเยอะก็ถอย นั่นไง มาแล้วปุ้มบุ้มเรียบร้อยครับหนึ่งตัว โดนครับโดนไหม โดนไหม โดนไหมนี่ตัวนี้ <laughs> นี่ครับ อุ๊ย โอ้โหโดนครับ กดฮิวไม่ทันครับ แต่ว่าก็ได้ป้อมไปนะทีมเรา ไม่ต้องอะไรมากมายครับเน้นดันป้อมครับเกมแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นตัวดัน ที่ดีตัวหนึ่งครับแต่ว่าโดนฆ่าไปแล้วครับ เอาแล้วไหววะ วิ่งหนีต่างคนต่างวิ่งนะครับนี่ โอ้โหโดน จุนเจ้าฆ่าเยอะครับ แต่ว่าไม่มีประโยชน์ครับป้อมล่างเราก็ได้ไปแล้วจะได้แล้วนั่นครับ ป้อมล่างเราก็ได้ไปแล้วป้อมแตกสองทางครับผม แต่ว่าทีมเราป้อมยังไม่ไปไหนนะ แล้วก็ขึ้นต่อครับตอนนี้ <laughs> เตรียมตัวครับเตรียมตัวไปต่อครับ มาไม่ต้องซีเรียสครับ เขาไม่ยอมแพ้ครับแล้วก็ เนี่ยครับมาแล้วครับ งัดมาเลยครับงัดมาเลยครับนี่ครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับอัดเลยครับ
You have slain an enemy. Mega kill.
สับครับ
Double kill.
นี่เรียบร้อยครับค่า2ครับ ไล่ตามมาครับมาสับอย่างเดียว นี่ครับจังหวะแล้วก็ปล่อยอันติครับแล้วก็ดัน2ทางเลยตอนนี้ สบายครับนี่ครับหิวครับ <laughs> ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยครับ ดีตรงนี้ครับดันได้เรื่อยๆเนียนๆไปเรื่อยครับปล่อยอันติใส่เลยครับนี่ครับ เรียบร้อยครับ ก็ตามนี้ครับสำหรับเบนครับผมขอบคุณทุกคนที่มารับชมติดตามและ subscribe กันทุกคนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับผม